ลมซาซาก็ใกล้ๆได้หลาย แอ๊ดเทวดาพี่น้องทางบ้านหนองบัวส่งเข้าประกวด โดยคุณแม่กำนัน 3 2 1 ไป ของแท้ การเดินทางถือว่าเยี่ยมมาก ที่นี่เลย
โอ้ที่นี่นะครับ โอ้ ของแท้นะครับ
การเดินทางถือว่าสุดยอด เบนตัวออกด้านขวา ลางไปดีๆงามๆลูก จังหวะสุดท้ายบึ๊บเลยครับหัวไฟเปิด หัวไฟเปิด ก็เป็นไฟที่ หัวไฟเปิดแห้งเด้อบึ๊บนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ก่อยยกก่อยหมุนตีเป็นลูกแก้ว องศาเป็นองศาตรงๆหางดี ตัวเลขสูงเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ดูดบ่ได้พ่อ บังไฟราคาสูงในเฮาดูดบ่ได้ เดี๋ยวปัจจุบันดูดพ่อดูดแมงหนังได้2ได้380ปัจจุบันอีก
ยังมีควัน ติดมานะครับมีควันติดมาจางๆนะครับ
ยากกันไปอีก
ควันติดมาจางๆ
ครับ หมุนตีเป็นมุกกับแกเบาๆ ตรงๆ กับเวลาตอนนี้กำลังได้145คะแนนนะครับ ควันยังติดบางๆ
ซื่อๆแล้วนะครับตรงๆนะครับ
โยกเบาๆเคลื่อนเบาๆ ลงบอกไกลนะครับลงบอกไกลท่าน หัวหางชัดเจนมากๆ เนื่องจาก นะครับ เป็นองศาตรงๆ
นะครับ FC เพิ่นมา
ตีเป็นวงแคบๆ
เรื่ององศามือนะครับ ตอนนี้ยังอยู่สูงอยู่นะครับ
205 วิ
105 วิ
กับน้องเป็นบันเดียนะครับบอกไฟ อยู่เรือภาพลงมาเส้นแรกนะท่านเส้นควันนั่น อีกคนนั้นสิมากระทบ กลุ่มควันที่โค้งๆนะท่านนั่นละหางเรือภาพอยู่นั่น แล้ว230ผ่านไป หลุดลอดออกมา ระหว่างควันโค้งกับกลุ่มควัน เบิ่งเด้อพ่อเบิ่งเด้อ250ผ่านไป ตำแหน่งหางในกลุ่มควัน
อยู่ในกลางกลุ่มควันนะ
อยู่ในฝังตัวอยู่ในกลางกลุ่มควันเลยนะครับ80ผ่านไป หลุดลอดออกจากควันนี่ท่าน เบิ่งเด้อพ่อจ๋าแม่จ๋า น้องลุงลูกหลาน เบิ่งกันเบิ่งกัน ในรันออกช่องเบิ่งออกช่อง ลุกขึ้นเบิดทุกคนนั่น320ผ่านไป
320นะครับ ผ่านไปแล้ว
เบิ่งกันได้เบิ่งเด้อ เริ่มภาพลงมานะท่าน ฟังไปเรื่อยๆนะครับฟังไปเรื่อยๆ30ผ่านไป ฟังไปเรื่อยๆมามันสิขามได้บ่10นะครับ กลับให้ความสนใจ นะเบิ่งกันเคลื่อนโตเข้าฟ้าขาว50ผ่านไป เอาช่องนี้ โล่งเป็นโล่ง เส้นน้ำเงิน ถ้าเป็นต้องสนใจเด้อพ่อเอ้ย นะชัดเจนตลอดนะครับ
นะครับอยู่ข้างต้นไม้นะครับลง
ทางนายรันอย่าขยับเด้อเดี๋ยว
ลงปองข้างต้นไม้นะครับ
เบิ่งเลยนะครับ
ลงปองข้างต้นไม้
ครับสบายใจท่านสบายใจ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา เติม ท่านครับ ท่านและท่าน410 410
410วินะครับ410เลยนะครับ